พี่เก่าอุ้มหายสองนะพี่โกมีตังค์ให้ผมไหม
ได้น้องชาย
เฮด
พี่ชายอะไรล่ะครับ ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเรียกสภาได้เลยนะ
ได้ครับ
โอเคครับ ได้ครับผม
ต้องใช้สองคนใช่ไหมครับ ชื่อเขียว
น้ำหนาว
ชื่อเขียวใช้สองคนครับแต่
เนี่ยครับแต่ว่ารอแป๊บนึงครับรอบัตรแป๊บบัตรกำลังมาครับพอดีน้องครับอยู่แต่ผมกับหัวแดงนะครับชื่อเขียวสองคน
ไอ้แบ็คอยากให้น้องมาถ่ายทัน
ตรวจเลยครับสภา
ได้เลยครับ นี่คือออกสล็อตลอยเนาะ
เอาครับเอาแบ็คลีออกครับ
พิมพ์ชื่อเขามาที่เบอร์ผมได้ไหมครับ96932
หรือมันเป็นร้านเคียวสวยแล้วแบบหมกไม่ stream แล้วก็แบบว่านี่ว่าคนดูเป็นไม่ได้ไหม แล้วมันก็ฟอร์มเหนื่อยอ่ะคนดูก็เกี่ยวคนดูก็เป็นไปได้ไหม ไป run เคียวสวยอ่ะ ไอ้แบ็คมันเก่งมันเพชรผมบอกแล้วผมพูดจริงเว้ยผมเลือกใครมาเพชรทั้งนั้นอ่ะ ถึงนิสัยมันจะเฮี้ยมันก็น้องผมอยู่ดีไม่เป็นไรหรอก คนเก่งมันก็เฮี้ยธรรมดาแล้วครับ เอาหายเหมือนกันเหรอเฮียโอเคครับผมไว้โอเคครับไวตี้บอยน้องชายอย่างนี้แสดงว่ารู้มือนะน้องรัก
คุณฟิล อันนี้ผมขอ
เย้แม่ไม่ได้ยังบอยเว้
อะไรครับ
ขอไทยบัตรครับ
อะไรนะครับ
ขออนุญาตไทยบัตรครับ
อ๋อได้ครับได้ครับได้บัตร
ฮัลโหล
ช่างเขาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮียต้าสวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับหูมันน่าดูเลยนะวันนี้
โอ้ไม่มันหรอกครับก็เต็มที่ครับพี่ต้าเต็มที่ครับ
ตำรวจเยอะนะ
ไม่เป็นไรครับ ท้าทาย
ต้องการให้มันแบบ ลองดูเล่นแบบหลายๆวันดู
ได้ครับ
แต่น่าจะสองผมดูแล้วเอาฮิโรชิมาแล้ว
และถ้าวันเดียวจบอ่ะพี่ต้าพอจะเป็นแบบว่าพอจะลั่นนะครับพี่
เกินไป
หมายถึงผมโดนเขาวันเดียวจบผมน่าจะ วึมอ่ะ
อ๋อแต่คู่นี้คู่แพ้เราให้น่าจะ35ใบ30ใบ35ใบเนี่ย
พี่ต้าคิดวันนี้สกอร์เท่าไหร่ครับ ก่อนหมอออก
ส่วนตัวเหรอคิดว่าประมาณอยู่ที่ประมาณ35 40แต่จะสวนกันได้ไหมอันนี้ไม่ชัวร์อาจจะมีสวนสักห้าใบนะอาจจะให้สักห้าใบมีอาจจะมีให้เห็นนะถ้าเผื่อแบบ เขาระเบิดลูปเราได้
ใช่ไหมก่อ
เรามี protect ด้วยใช่ป่ะ
110 0
ไม่มีนี่ใช่ป่ะ
อ๋อแล้วถ้ามีสองคู่ล่ะโกงี้ก็หายง่ายนะ
ผมไม่รู้พี่ต้ายิ่งคู่เดียวก็ได้สองคู่ก็ได้ผมไม่ติด
นี่คู่สองมาแล้วเนี่ย
คุณโก๋ลีขออนุญาต
ครับถ่ายเลยครับถ่ายเลยครับ สภาต้าครับผมแล้วสภาบ้านผมนี่ไปไหนครับน้องกุ๊กกุ๊กกูเนี่ยไปไหนครับเนี่ยไม่เหมือนได้ทำงานเลยครับ
มากูอยู่ทุกวันวันนี้มันเกิดเขาแต่ว่าน่าจะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
บางวันนี้สภาบ้านมันเกิดเพื่อนว่าไงสภาสาวน้อยด้วย
เอาเลย
อ้าว
นายอะ
คืออะไรเพื่อน
มึงเห็นในทวิตไหมน่ะ อาร์ตวันลีอะเทสน่ะมึงเห็นไหมน่ะ
จะมาให้ได้เลยอาร์ตวันลี เสียดายเนาะไอ บางเพื่อน ถ้าสภาบ้านเราเป็นโมจิกแบดเมดิกเราก็คงแล้วก็น้องเราคงจะตั้งใจเข้าเมืองทุกวันนะเนาะ
ครับผม
ไม่น่าเกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับ
หมอซอส
ครับ
เพิ่งตื่น
เกียวซื้อเพลงน้อง
เอากี่อันคะ
น้องเราหมดแล้ว
ให้ไวเลยโมจิบอกให้ไวเลยก่อนพี่จะพิโรธ
น่าจะ อาบน้ำกินข้าวอยู่พี่น่าจะกำลังรีบ
เร็วกว่านี้น้องไม่มีเวลาให้คนช้านะไม่มีพื้นที่ให้คนช้าด้วย
ต้องตามเองแหละหนูก็ ช่วยสุดๆแล้ว
โอ้โห
ไมกี้หมดโปร รอมอ
หมดทุกอย่าง
หมดใจหมดโปรวาโลเต็มระบบ
เหลือโมจิหมดใจ
อุ้ย
อุ้ยอ้า
หยอกเล่นหยอกเล่น
สวยสวย
อ๋อคู่นี้ปืนเยอะเขาว่าปืนเยอะมี60บวกว่ะ
คู่ไหนครับ
คู่เราเนี่ย
อ๋อ ผมกะ100บวกกันดิพี่ตา
อุ้ย
ถ้าทำได้นะพี่ก็ถือว่าดี
ไอ้ไม่ทำอะไรเนี่ยก่อ
เอาพี่มาลีเข้าแก๊ง ฟิลเรียบร้อยยังพี่มาลีอ่ะ
ยังรออยู่เนี่ย
เอาอันนี้คืออะไร
โดนบินดิน้องขับรถเข้ามาในสภาไอ้น้อง
โดนปรับดิสัตว์รอเฮียอะไรขับรถเข้าสภา
มันขับรถพี่เข้าไปชนในสภา เออเดี๋ยว
ขับมาผ้าไม่ตรงไงเว้ย ตัวจ้ะ
ร้องดิเฮียร้องดิ
นะครับเมื่อวานยังโดนเลย
อ่ะเดี๋ยวมึงรอดูบ้านกูนะเดี๋ยวมึงรอดูบ้านกูหึมเดี๋ยวรอกัน เป็นสภาบ้านได้ไม่ถึง3 วันบ้านกูหึมอีกแล้วล่าสุดเพิ่งหึมไปล่ารอบนี้หึมต่อเอ้ยเดี๋ยวกูแนะนำให้น้องให้รู้จักน้อง
จอดดีๆจะชนเข้าไปเลย
หญิงหมดค่ะ กูแนะนำคนนี้ให้รู้จัก
ตัวเลยสัตว์ไม่ได้ชนนะป้าไม่ตรง
วันนึงนะสภาครับป้าว่าไงครับ
ที่ไหนนะ
ป้าหนูอยู่สภาตอนนี้เดี๋ยวเจอที่บ้านก็ได้โอเคไหม
แล้ว story เริ่มกี่โมง
2 ทุ่มครับป้า2 ทุ่ม
อ๋อโอเคเดี๋ยวเจอที่บ้านก็ได้
โอเคป้า ว่าไงนะ
ฮัลโหลพี่โก
เสียงหูเด้งเลยว่ะ
ฮัลโหลครับคุณโกครับ
ครับ
พอดีว่าอันเนี้ยเขาเป็นผู้เล่นที่เขามาจากต่างเมืองอะค่ะ แล้วเขาไม่ค่อยมีใครแบบรู้จัก
โกครับมีคนเขามาทำเรื่องเข้าแก๊ง RR
ผมอาร์ตวันลีครับ
เดี๋ยว
อาร์ตวันลีเดี๋ยวไว้ก่อนนะครับกลัวไม่ตื่นครับอาร์ตวันลี
พี่อาร์ตเช็คดิพี่ไอเนี่ยทวิตอะดูชื่อพี่อาร์ตได้
ไม่พี่อาร์ตฟังนะพี่อาร์ตน้องผู้หญิงคนนี้เขามาจากต่างเมืองเขาหา
ใช่ครับใช่พี่อาร์ตขอจัดสักหนึ่งบท
ฮะถามงี้เลยเหรอพี่
เอาหนึ่งบทใช่ไหม
ดีนะที่เขาถามว่ามีผัว
ไม่คือพี่อาร์ตถามว่ามีแฟนหรือยังเขาจะได้ดูแลเต็มที่
เอางี้
เข้าใจไหม
หนูรู้ไหมทำไมดาวอยู่บนฟ้า
ทำไมคะ
เพราะถ้าเกิดมันตกลงมาเป็นส่วนน้อยหนูไง
ว้าย
เดินไปไหนอะ
เล็บตาเล็บเตะ
เดินไปไหนอะ
เอาช็อตอีก
อะไรของแกวะ
โอ้โหพระอาทิตย์ตกดินด้วยหล่อเนาะ
เดินยังไม่กลับไปเรียกเขาหน่อย
ไม่เรียกแกหน่อยเหรอ
ฮัลโหลเฮียกลับมาได้แล้วเฮียน้องเขาเหวอไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวล่าสุดกูออกแก๊งกูไปเรียนแพทย์แล้วนะ
ไปไหนนะ
เรียนแพทย์
ทำไมอะพี่
เผื่อจะเป็นไอ้หมอนั่นของเขาไง
โอ้โห
พี่เอ้ยมึงไม่ต้องเดินทุกครั้งที่มึงพูดก็ได้พี่พี่เกียรตาม
เอารัวเอารัวเครียดตามพี่
รัวๆเลยเหรอ
รัวๆเลยรัวขออีกสองสามอันอะ
แต่เรียนแพทย์กูไม่ต้องอ่านหนังสือนะ
เพราะอะไรพี่
เพราะกูเปิดหน้าไหนไปเจอก็เจอหน้าเขาอะ
โอ้โห
แล้วมันทำข้อสอบอะเฮียเจอคำตอบหรือยังเฮีย
คำตอบเหรอเจอแล้ว
อ้าวคำตอบคืออะไรพี่
ข้างหน้าเนี่ย
โอ้โหพี่เอาจริงนะบอกตรงนะ30 บวกจัดอะเอาชีวิตพี่แบบมุกพี่แม่งโคตรแก่เลยพี่
แต่ว่าเอางี้
อาจจะไม่แก่
เวลาไฟอ่ะยิงตรงไหนก็ได้นะห้ามยิงหัวใจนะ
ไม่อะพี่
เดี๋ยวเขาจะเจ็บ
เดี๋ยวเราตามหา
โอ้โห
เดี๋ยวเราตามหาเพื่อนช่วยนะ
แม็กกี้เข้าประเทศมาแล้วค่ะ
เนี่ยแต่เราตามหาเพื่อนโพสนะเราตามหาเราช่วยนะ
เข้าประเทศมาแล้วค่ะ
เราช่วยตามหาอยู่
เข้าประเทศมาแล้ว
เฮ้ย
น่าจะมีอาการหมดโปรเพราะวาโลต้องมาก่อนวันที่หายไปที่ก่อน
เลิกเล่นแล้วครับเลิกเล่นวาโลแล้ว
ลักษณะที่ใส่ชอบเสียมาก
คุณอาร์ตครับ
ครับผมครับ
อภาเขาประกาศเรียกฮิโรชิอยู่เนี่ยครับ
ไม่เปลี่ยนสูตรหรอ
ผมอยู่ในรักครับ
โอ้โหอยู่ในรัก
เปลี่ยนไม่ได้มันติดก้นอยู่
จะหลุดไปแล้วนะ
เดี๋ยวกูเรียกให้
เฮียไปก่อนนะเฮียไป
ไปไหน
กลับไปคุยที่บ้านไปคุยบ้านไปเตรียมตัวดีเฮียเจอรุ่นใหญ่วันนี้ไม่เตรียมตัวได้ไงล่ะเจอรุ่นใหญ่โดนกระทืบเข้ามาทำไงอ่ะมันนี่ราชาเทซิล
รถกูไปไหนวะ